ลองมอง 360 องศาดูสิ ที่ดินแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ การเดินทางก็สะดวกไม่ยากครับ ถ้าเราเดินทางออกจากจังหวัดเชียงใหม่ มาทางอำเภอแม่ริม เลี้ยวซ้ายไปทางโป่งแยงและม่อนแจ่ม และเลี้ยวขวาไปทางตำบลแม่แรม ผ่านน้ำตกตาดหมอก ใช้เวลาจากเชียงใหม่ถึงที่ดินชั่วโมงเดียวเองครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่2ไร่2งาน 35 ตารางวา ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้อยู่ในบริเวณชุมชน มีเพื่อนบ้านหลายหลังคาเรือนไม่เปลี่ยว ไม่เหงา มีเสาไฟฟ้าผ่านหน้าที่ดินครับ สามารถต่อเข้ามาใช้ได้เลยครับ ส่วนน้ำประปา มีทั้งประปาภูเขาและประปาบาดาล สามารถต่อเข้ามาใช้ได้ทันทีครับ เนื่องด้วยที่ดินแปลงนี้มีรูปร่างเป็นถุงทอง และปากถุงทองอยู่ด้านบริเวณทางเข้า ลุงจึงขุดสระใบนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นโบที่จะมัดทองที่อยู่ในถุงเอาไว้ ลุงได้ทำถนนเข้ามาสู่ที่ดินกว้างมาก รถ10 ล้อวิ่งสวนกันได้สบายเลยครับ เนื่องจากที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่บนที่ราบสูงเป็นนาขั้นบันได ได้รับการปรับปรุงตกแต่งให้สวยงาม ทำเป็นคอนทัวร์เพื่อความสวยงาม ลำห้วยปกที่ไหลต่อมาจากอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ซึ่งอยู่เหนือที่ดินแปลงนี้ ด้านหลังของลุงเป็นน้ำห้วยแม่ปกประมาณ 150 เมตร ลุงได้นำหินมาจัดเตรียมทำเป็นน้ำตกหลายชั้นด้วยกัน ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าทำเป็นน้ำตกเรียบร้อยแล้ว น้ำไหลล้นแต่ละชั้นลงมาจะสวยงามแค่ไหน จุดที่ยืนอยู่นี้นะครับ เป็นจุดสูงสุดของที่ดินแปลงนี้ น้ำเหมืองไหลผ่าน และลุงได้ขุดสระสำหรับเลี้ยงปลาไว้ดูเล่น เพื่อปลูกดอกบัวหลากสี หรือเพื่อปลูกข้าว ปลูก พืชผัก ณริมขอบสระและขอบลำห้วย มองผ่านไปทางกองหินที่ตั้งอยู่ริมลำห้วย ด้านหลัง จะเป็นม่อนดอยทอดยาว จินตนาการเหมือนเป็นตัวพญามังกร มีกองหินเป็นหัวมังกร ตรงบริเวณที่เป็นหัวมังกร ถ้ามีน้ำไหลลงมาเป็นน้ำตก จะสวยงามขนาดไหน แหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กับที่ดินของเรา มีทั้งน้ำตกตาดหมอก น้ำพุร้อนโป่งกวาว ที่ดินแปลงนี้ ตั้งอยู่คนละฝั่งดอยกับม่อนแจ่มแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก ด้วยระยะทางรถยนต์ 11 กิโล ใช้เวลาเดินทางไม่เกิน 10 นาทีครับ และ รอยพระพุทธบาท2 รอย ซึ่งตั้งอยู่บนม่อนติดกับที่ดินแปลงนี้ครับ